สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านนะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้อง ขอบคุณได้หลายค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายนะคะ วันที่ 17 พฤศจิกายน 2565 นะคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะดูวันที่ 16 ก่อนนะคะพี่น้อง เข้าหรือหลุดนะคะ วันที่ 16 นะคะ จะให้เด่นรอบเช้า 3 และ 0 เด่นรอบบ่ายใจให้ 6 และ 3 นะคะ รอบเช้าบนมา 790 ล่าง 79 นะคะพี่น้องเข้าคู่ 0990 นะคะ เด่นเข้า 0 เด่นบ่ายใจให้ 6 และ 3 บนมา 185 ล่าง 35 นะคะพี่น้องเข้าเด่น 3 นะคะ สถิติย่อมมีเข้ามีหลุดทุกวันเช่นเคยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาต่อนะคะวันที่ 17 ค่ะ วันที่ 17 นะคะ มาดูเด่นเช้าเด่นบ่ายและการหาความน่าจะเป็นนะคะ รอบเช้าอยู่ที่ 8 และ 3 ค่ะ จากคู่ความน่าจะเป็นนะคะ 84
ต้อง
80 83 87 89 85 ค่ะ 3 ด้านข้างนะคะ
ล้างทางบ่ได้ของเขาบ่จะพอ
34
คนบ่ได้
30 37 39 35 นะคะ เด่นรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 4 และ 0 ค่ะ จากคู่ความน่าจะเป็นเช่นเคยนะคะ 84 80 83 87 89 85 ค่ะ 0 นะคะ 08 03 01 05 09 04ค่ะ ประมาณนี้นะคะพี่น้องชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยค่ะมาดูคู่ตัวเด่นนะคะ8 4 0 8ก็84 80 83 3ก็34 30 38ค่ะ อีกหนึ่งคู่นะคะพี่น้องจับหลุดอ๋อจับด้านหน้าแล้วนะคะไม่เป็นไรนะคะ เด่นบ่ายอยู่ที่4และ0จับคู่ค่ะ40 48 40 43 0ก็08 03นะคะ ชอบก็ตามได้เลยนะคะไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะเป็นของท่าน ท่านก็แล้วแต่ชอบเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่มักเนาะค่ะเอาแล้วนะคะแอดมินจะพูดมั่วนะคะพี่น้อง เหมือนว่าจะง่วงนอนแล้วจะพูดเข้าปากเข้าเมียงนะคะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณที่หลายค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันๆค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ